Stick Note สอนใจตอน ต้นไม้ โอ๊ยเนี่ยเดินชนต้นไม้อีกแล้ว โอ้ยโมโหเว้ย โมโห เฮ้ย หืม อะไรนะ โอ้ยพระเจ้าถ้าเป็นไปได้นะฉันไม่อยากให้มีพืชไม่ให้มีผักเลย หลังจากนั้นพระเจ้าที่ได้ยิน ก็เลยทำตามสิ่งที่มนุษย์คนนั้นต้องการ พระเจ้าได้ทำการใช้พลังของเขานั้นทำให้ไม่มีพืชผักอะไรอยู่บนโลกอีกต่อไป แล้วเจ้าจะผิด หวังทีหลังนะอะฮิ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  ต่อมา ต้นไม้ก็หายไปเขาก็บอกว่า เยี่ยมดีแล้วก็หายโกรธแต่แล้วก็ได้มีสัตว์ประหลาดมาหาเขา เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเจ้าอยากรู้ไหมล่ะมันคือตัวอะไรมนุษย์ ข้าเจ้าข้ามันคือตัวอะไร มันคือ สัตว์กลายพันธุ์ ที่เกิดจากการกลายพันธุ์เมื่อไม่มีพืชผัก สิ่งนี้คือฟังปากข้าชัดนะ มันก็คืออะไรรู้ไหม มันก็คือ กิ้งก่าไงล่ะ กิ้งก่าบ้านใครหน้าตาเป็นแบบนี้ฟะมันคือกิ้งก่ากลายพันธุ์ โอ้ยเป็นไปไม่ได้โอ้ยตัวบิดตัวงอด้วยเนี่ย อึ้งจัดโอ้โห หางของมันมันเป็นหางของแก๊สขาของมันคือขา และมือเป็นเหล็กก็ ตัวเปรียบตัง กอซิลล่า ปากแหลมเหมือน SCP-682 ไม่นะไม่ ไม่จริงใช่ไหม ไม่ ไม่นะ ไม่มันคือตัวอะไรกันมันจับฉันแล้ว สมน้ำหน้ามนุษย์เอ๋ย นี่คือบทกรรมที่เจ้าไม่กินผักไงล่ะ ไม่แม่ฉันกินผักแต่ฉันไม่ชอบแถมชอบเดินชนต้นไม้อีกไม่ งับ อร่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องต้นไม้ นะ ซึ่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรกินผักเยอะๆนะเด็กๆลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย กินผักเยอะๆล่ะไม่งั้นโดนดีนี่